Honest, there's absolutely no supply.
ไปครับผม เอ้าโอ้โหทุกคนจังหวะนี้เป็นประตูได้ยังไงวะนี่ได้ไหมกากาจ่ายไม่ตรงครับผมอ้าว อ้าวจังหวะนี้คันโตหน้าปั่นไซก้อยครับผมนี่มา นี่มา ไปครับผมคาลอสเปิดมาแล้วคันโตหน้าเรียบร้อยครับผมสวัสดีชาว eFootball ทุกคนครับวันนี้ฮะผมจะมารีวิวอีลิกคันโตนาครับผมใช่แล้วครับผมอีลิกคันโตนาเนี่ยนะทุกคนผมสุ่มหมดไปแค่ หนึ่งพัน ทองเองนะครับผมใครที่อยากรู้วิธีสุ่มนะครับผม ติ๊กต๊อก POSH ZY เท่านั้นนะฮะผมทำคลิปสุ่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ติ๊กต๊อก POSH ZY เท่านั้นนะครับผมไปครับผมอันดับแรกเราต้องมาอัพนักเตะก่อนเลยนะครับผม มาฮะก็อันดับแรกก็กดอัพ auto ก่อนนะฮะและเรามาลด จี เค หนึ่ง ตรงนี้นะครับผมและลดตรงนี้นะครับผมจาก แปด เป็น เจ็ด นะฮะและเพิ่มตรงนี้นะครับผมให้เป็น สิบสอง นะครับผมและ overall rating นะครับผมจะอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับผมเกมรุก แปดสิบสี่ ball control แปดสิบเจ็ด dribbling แปดสิบแปด tight possession เก้าสิบเอ็ด ครับผมนี่มันสามทหารเสือการครองบอลโคตรสุดเลยนะครับผมส่งสั้นส่งยาวนะฮะ แปดสิบ เจ็ดสิบสอง ครับผมจบสกอร์ครับผม แปดสิบเจ็ด นะครับผมลูกโหม่ง เจ็ดสิบ ครับผมลูกตั้งเตะ แปดสิบสี่ ลูกปั่น แปดสิบเจ็ด นะครับผมโอ้โหทุกคนมีแต่สีเขียวนะฮะ และตรงนี้ครับผม Kicking Power ครับ เก้าสิบเอ็ด ครับผม balance แปดสิบสอง Stamina ความอืด แปดสิบห้า ฮะทุกคนอู้โคตรเยอะเลยนะครับผมนี่แค่ค่าพลังคร่าวๆนะครับผมอู้หูทุกคน หนึ่งร้อยสาม ครับผม ไปฮะเราไปดูไส้ติ่งไส้ในกันดีกว่านะครับผมร่างนี้สูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับอายุ ยี่สิบแปด นะครับผมเท้าที่ถนัดก็คือเท้าขวานะฮะทุกคนสไตล์การเล่นนะครับผมก็จะเป็น Deep Lying Forward นะครับผมและตำแหน่งที่เล่นได้ก็หน้าต่ำหน้าสูงและก็กลางรุกนะครับผมและเรามาดูตรงนี้ดีกว่าครับผม Overall Rating นะครับผม หนึ่งร้อยสาม ครับผมเกมรุก แปดสิบหก Ball Control Dribbling Tight Possession นะครับผมสามทหารเสือการเลี้ยงบอลนะครับผม เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ เก้าสิบสาม อู้หูทุกคนมัน boost ให้โคตรเยอะเลยนะครับผมส่งสั้นส่งยาวครับผม แปดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ ฮะจบสกอร์ครับผม เก้าสิบเอ็ด ครับผมอู้หูสุดจัดเลยนะฮะลูกโหม่งนะครับผม เจ็ดสิบสอง ครับผมลูกตั้งเตะ แปดสิบหก ลูกปั่น แปดสิบเก้า ครับผม ทุกคนโคตรเขียวเลยนะฮะ speed ครับผม แปดสิบ นะครับ speed ต้น เก้าสิบเอ็ดโอ้โหโคตรเยอะเลยนะฮะทุกคน Kicking Power นะครับผม เก้าสิบห้า ครับผมโอ้โหโคตรดีเลยนะครับผม stamina ความอึด แปดสิบเจ็ด balance แปดสิบสี่ นะครับผมส่วน skill ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะฮะทุกคนก็นักเตะตัวนี้นะครับผม boost สองนะฮะทุกคนไปครับผมมาดูกันว่าคันโตน่าเนี่ยนะทุกคนจะแบก rank ของเราได้หรือไม่นะครับผมไปฮะ let's go จับคู่ติดสักทีนะครับผมผมรอโคตรนานเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าเราจะได้เจอแรงอะไรนะครับผมโอ้โหเจอ ดี สาม โอ้โหทุกคนผมนึกว่าผมอยู่ ดี สาม นะฮะที่จริงผมอยู่ ดี สอง นะครับผมมาครับผมอันดับแรกเรามาเช็คคันโตน่าดีกว่านะครับผมอึ๊บโอ้โหทุกคนเหลืองเตอร์เลยนะครับผมตาเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมคันโตน่าพระเอกงานนี้เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คทีมเขาแป๊บนะฮะ สี่ สอง หนึ่ง สาม อ่ะทุกคนโอ้โหตึงอยู่นะเนี่ยแต่ผมบอกเลยนะผมคันโตน่าเท่านั้นนะฮะที่จะแบกแรงของเรานะครับผมไปครับผมลุยใครที่เข้ามาดูใหม่
Most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
นะครับก็ฝากกดไลค์กด แชร์แล้วก็ฝากกด ซับสไครต์ ให้ผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญครับทุกคน
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ ช่อง ของผม ด้วย นะ มาครับ ผม คันโตน่า เกียร์ลูกเปิดฮะไป ครับผม
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
อึ๊บ ไปแล้วครับผม อึ๊บ ไปฮะ
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone,
ถึงไหมโอ้โหไม่ถึงว่ะทุก คน ก็สไตล์ การเล่นคันโตน่านะ ครับผมทุกคน
and I think we're all looking forward to a feel-good game.
มันจะเป็นสไตล์นักเตะ หน้าตัวหลอกนะครับผมเฮ้ยลูกนี้ยังครับผม มันจะวิ่งหลอกนะครับผมมันไม่ใช่กองหน้าจบ
And expectations are rising and decibel levels are rising.
สกอร์นะฮะแต่ผมจะ พยายามจบสกอร์ให้ได้ นะฮะทุกคน
The noise is quite something.
มาครับผมจังหวะนี้เขาได้
You can feel what football means to the people
สวนมาว่ะดีสามด้วยนะนี่อึ๊บ
in this part of the world.
ไปครับผมชิ่งมา ออกข้างไปฮะถึงไหมเมสซี่ครับผม
And already we're underway here.
เข้าก่อนอึ๊ บ ไปครับผม อึ๊บโอ้โหจานโอ้โหจานเกินไปลูกเนี้ย และเขายังได้ บอลนะผมเขาสวนมาแล้วว่ะทุกคน
It's a decent chance to counter-attack. And that is a little undercooked.
อย่าบอกว่าจะโดน ดี สามสอนเชิงนะนี่อึ๊บ ไปครับผม
Passes coming off in quick succession here.
ไปฮะ โอ้โหเขา match up ได้ว่ะ สวย
Oh, easy pickings there.
เมสซี่โอ้โหไม่ถึง ว่ะทุกคน
And no, that was never going to make it.
ไม่เป็นไรครับผมเฮ้ย
They want to be quick here.
เนย์มาร์
It's breakaway time.
โอ้โหทุกคน อ อฟไซด์
Now there's a fine ball.
เฮ้ยเคลียร์ไปก่อน สวย ฮะโอ้โหมีลนนะ
Skillfully cut out. He is so at ease on the ball.
นี่ทุกคนจังหวะ เมื่อกี้ เฮ้ย
Looking for the runner.
คันโตน่ากูจะได้เกิดไหมนี่คลิปเนี่ยอึ๊บ
Well read. Nice interception.
ไปครับผม
Zico.
เอ็มบัปเป้
Chance to break.
จะลองแทงยาวหน่อยนะฮะ เมสซี่ว่าไงครับผมชิงมากับเจมส์ฮะโอ้โหกับ match up ได้นะครับผม
James. He's a sharp little ball here.
และจังหวะนี้ยังไงครับผม
James.
เขาจะเปิดไหมโอ้โหโอเคครับผมออฟไซด์นะ
He's left his man. Mohamed Salah.
ฮะในนาทีที่ยี่สิบนะ
I think that's offside.
ครับผม
Yes, it is.
โอ้โหออฟไซด์ไปเยอะเลยนะนี่ทุกคน มาผมคาร์ลอสขออนุญาตขึ้นหน้าเลยนะฮะ อึ๊บ ไม่ได้ว่ะอ้าว ไปครับผมเมสซี่โอ้ โหเขา match up ได้
Well seen.
ว่ะ
Saw that coming. Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
สวยฮะเอ้ยเหมือนกระตุก นิดหน่อย ไม่เป็นไรครับผมอึ๊ บ
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't.
ไปแล้วคันโตน่า
They can revisit that further on.
อือหือเอ้า เฮ้ยคันโตน่าโอ้โหทุกคนไม่น่าจ่ายเลยนะฮะพลาดเองครับผม
That's an excellent interception. Well, he was clearly disappointed with that pass.
โอ้โหเหมือนเน็ต เฮ้ยอือหื
Ah, quality deserted them when they really needed it.
อคาร์ลอสปล่อยบอลเฉยเลยว่ะ เมสซี่ยังไงครับผมสวยฮะ
He's got away.
เฮ้ย อึ๊บเคลียร์ไปก่อน
Oh, great defending.
คันโตน่าครับผม
That needed doing. And he's there to belt it away.
ได้ไหม ได้ครับผมไปฮะ
Defenders on the back foot.
เอมบัปเป้ โอ้โหทุกคนฟันไดขายาวจัดเลยนะฮะจังหวะ
Oh, good read.
เมื่อกี้
Well, the idea was a good one.
แล้วจังหวะนี้เขาได้สวนมาครับ
The execution of it, not quite so.
ผมอึ๊บ สวยฮะซิโก้ครับผม
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
กาก้า ขึ้นหน้าไป ก่อนชิงมาฮะ ออกข้างครับผม คิริยานเอ็มปาเป้เปิดแบบม่วงๆมาแล้วอิลิคัน
Mbappe. Delivery from Mbappe.
หมดสิทธิ์เลยครับผมเดสตาเกนว่าไงครับผมทุ่มมาฮะไม่ใช่ดิโยนมาครับผมเฮ้ยถึงก่อน อึ๊บ
I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest.
สวยฮะ อึ๊บ ไปครับผม
There's absolutely no supply.
อือเอ้าโอ้โหทุกคนจังหวะนี้
Has a go! And it's a goal!
เป็นประตูได้ยังไงวะนี่ผมยัง งงเลยนะฮะทุกคน
That is how you do it! A goal to launch his new life,
โอ้โหมาแล้วว่ะคัน โตน่ากับ จังหวะแรกของเขานะครับผม
his new chapter.
หนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ อือหือ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะนี่ทุกคน
One sweeping move executed with deadly efficiency.
จังหวะเนี้ยนักเตะเขาปล่อยบอลเฉยเลยนะฮะนึกว่าจะไม่ ได้แล้วนะครับผม
Look, if you want to be effective on the break, then the key element is always pace.
มาฮะนับหนึ่ง แล้วว่ะ
That's what really rips defences apart, and it's difficult to find an answer to it
เขามีเกมลูก เปิดหรือไม่ สวยฮะ อึ๊บคันโตน่าถึงก่อน
when it's applied like that.
โอเคครับผม
Deadlock broken. It's one nil.
นิ่งๆแต่ ยิ่งใหญ่ครับผมกา ก้าชิกไป
Well, I guess this ought to make things interesting, Peter.
ไปครับผม ออกข้าง
No doubt the opposition will now be forced to play a, a more open and riskier game.
โอ้ยซิโก้ปล่อย บอลเฉยเลยว่ะทุกคน โอ้โหถ้า ไม่ปล่อยนี่มีหลุดนะบอกเลยนะฮะอ้าวจังหวะนี้ คันโตน่าครับผม
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
ถึงไหม ไม่ถึงว่ะ แล้วจังหวะนี้สวยฮะ
And that interception was
อึ๊บ ไปครับผมชิ่งมา
most necessary.
คันโตน่าอีกทีครับผม
Kaká.
ได้ไหม กาก้าจ่ายไม่ตรงครับผมอ้าว
Oh, that was vital.
อ้าวจังหวะนี้คันโตหน้า ปั่นไซก้อยครับผมเรียบร้อยครับผมก่อนหมด
Big shot! Really well taken goal.
ครึ่งแรกฮะสองประตูต่อศูนย์ครับผม
And again, they simply do not know what has hit them.
คันโต น่าลุ้นแฮตทริก แล้วครับผมจังหวะนี้และกรรมการเป่าหมดครึ่งแรกครับ
Yeah, I'd call that.
ผมจบเกม
And there is the half-time whistle.
ไปที่สอง ประตูต่อศูนย์นะฮะนี่แค่
Some first half thoughts?
ครึ่ง แรกนะครับผม
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but don't hold me to it.
โอกาส ยิงสองนะฮะทุกคนเข้ากรอบ ทั้งสองเลย นะฮะ เดี๋ยวเช็คลูกทีมเราก่อนนะครับผม
A half of massive entertainment and excitement.
ซิโก้เมื่อกี้เหมือนจะเล่นไม่เข้าตานะฮะทุกคนขออนุญาตเปลี่ยนออกนะฮะ
A two-goal margin, yes,
ก็ประมาณนี้นะ
but all things still possible.
ครับผมไปฮะมาครับผมเขาจะมีแกนลูกเปิดหรือไม่ครับผมครึ่งสอง ฮะเฮ้ยเนย์มาร์ยังไงครับผมสวยฮะอึ๊บ
And we're off again. And that's been intercepted.
เบนาโดครับผมคันโตน่าฮะเอ็มบัปเป้คืน ทุกคนเอ็มบัปเป้จ่ายบอลเนาะ
Threads one in. Bit of a communication breakdown there, it seems.
เอ้ยแกมันอัพได้ครับ ผม
Over to the left.
เนย์มาร์ยังไงฮะเล่นสั้นมาครับผม
Balda.
ตรงนี้แหละ
Can he latch on to this?
เนย์มาร์ยังไงครับผมวนหนึ่งทีฮะเฮ้ย
Bellingham.
สวยฮะ
Oh, that's wonderful alertness.
ไปครับผมนิ่งได้นิ่งครับผมอึ๊บ
Bernardo Silva.
กาก้าไปแล้วครับผม
They need to play this quicker in transitions like this.
เอ็มบัปเป้ ปัปเป้
Oh, that's delightful.
ไม่ทันว่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นพวกอึ๊บ ไม่ได้ว่ะทุกคน อุตส่าห์วนนะนี่อ้าว
And that interception was
คันโตน่าและเมสซี่จังหวะนี้ลองปั่นขวาครับผมโอ้โหเกือบกาก้า
most necessary.
fake shot โอ้โหทุกคน
It's a goal kick.
ดูมัน fake shot ดีทุกคนโอ้โหหมดสิทธิ์เลยนะครับผม เกือบไปนะฮะกับลูกที่สามของเรานะครับผม เดอะสตาร์เกนเปิดมาแล้วฮะ อึ๊บ
Not the best distribution from the keeper.
สวยครับผมชิง มา เฮ้ย ฟันไดขายาวจัดนะครับผม เสร็จแล้วดิ สวยฮะ
And that has put paid to that.
อึ๊บ ได้ไหมไม่ถึงว่ะ และ จังหวะนี้เนย์มาร์ได้สวนมาครับผม
Looking for options for movement.
สวยฮะ ติดเขาออกโอเคครับผม ปุโยเล่นดีจัดเลยนะครับผม ตรงนี้แหละฮะ เปิดขึ้นไปแล้วครับ ผม
There's the crossfield ball.
เอ็มบัปเป้
Oh, can he get onto this?
ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย จังหวะนี้โดน สวน
Oh, and he's through the middle.
สวยฮะ
And he's intervened well there.
คาร์ลอส โอ้โหติด เอ็มบัปเป้ครับผม
Expected there, and so did he.
คันโตนาและกาก้าไหลไปแล้วครับผม คิริยาน
To set free a runner.
เอ็มบัปเป้ เอ็ มบัปเป้ลองซัดหน่อยโอ้โหทุกคนติดนะครับผม
Gets away from his opponent. Real chance!
ประตู เขาเซฟนะฮะ
Oh, what a wonderful stop! Well, what can I say?
ทุกคน
Truly wonderful goalkeeping.
พลาดโอกาสที่สามจนได้นะครับผม แต่ไม่เป็นไรฮะ จังหวะนี้ยังได้มุม นะ ครับผม
And we have our very first corner.
เดี๋ยว ขอใช้สูตรแป๊บนะฮะ ตรงนี้นะครับผม เรียกนักเตะมาฮะ คันโตน่าอยู่ไหนวะนี่ ไปแล้วครับผม เปิดไปแล้วฮะ อาโนเปิดมากะก้าโอ้โหไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม บอดี้ครับผม เมสซี่
Oh, that is... He's got the shot away!
ปั่นแล้วครับผม โอ้โหเกือบ
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
เอ็มบัปเป้ อึ๊บ กากล้าลองปั่นโอ้โหทุกคนยังติดนะฮะ
In for the follow-up!
ไม่เป็นไรครับผมปุโยฮะ ยังครับ ผมจังหวะนี้โดนสวน
Challenge just a bit on the firm side.
ชิบหายแล้วฮะ จาน ออฟไซด์
Good spot, he's seen the run.
โอเคครับผม นึกว่าจะ ไม่ออฟไซด์นะฮะทุกคนจังหวะ
And the assistant referee rightly gives him offside.
เนี้ย โอ้โหออฟไซด์ไปนิดหน่อยเองนะฮะ และจังหวะนี้ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับผม คันโตน่าต้องเป็นพระเอกงานนี้เท่านั้นนะฮะ เนย์มาร์มาเล่นปีกดีกว่าครับผม ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับผม ไปฮะ มาครับผมจังหวะนี้เรา ได้ฟรีคิกนะฮะ
We have got changes here, from both sides, in fact.
กอดิโอ ครับผม เปิดขึ้นมาคันโตน่าได้ไหมวะ เดอะบอย ไหลมาครับผม
Spread out to the left.
เนย์มา ขออนุญาตเล่นท่าครับผม
Now that is tidy, really tidy.
เนย์มาครับผม เฮ้ย
He's found a way through.
ทุกคน จะ double touch นะไม่ผ่านนะฮะ และจังหวะนี้เขาได้สวนนะผม
Dembele. And it's Dembele.
สวยฮะ
And he was quick to react.
เฮ้ยกวาดิโอ ประมาทเกินนายอ้าวและจังหวะ นี้
That's a pretty loose pass.
เฮ้ย โอเคฮะ นิ่งๆได้ครับผม อึ๊บ
Well, the ball just didn't work out for the run that he made.
เฮ้ย อ้าว ชิบ หายแล้วฮะโอเคผมนี่มาเขาปล่อยบอลฮะ
Look, the game is full of ifs and buts. If only the, the pass could have completed its journey.
สวย ออกหลังไปครับผม จังหวะนี้นาทีที่แปดสิบเอ้ยใช่แล้วครับผมนาทีที่แปดสิบฮะขออนุญาตเปิดหนึ่งขีดนะครับผม ไปฮะ นี่มาครับผมอึ๊บ ไปฮะชิงมา นี่มาครับผม
And it's De Bruyne. Now it's Neymar.
ขึ้นมาครับผมเดอะบอย
Oh, good read.
โมดิต ยังได้และซาร่าลองกะจะปั่นนะครับผม เฮ้ยจังหวะนี้โดนสวนเฉยเลยว่ะ
He's gone direct here. Now it's Neymar. He could be in here.
อย่าบอกอึ๊บถึงก่อนสวยฮะ
Nice interception. His positioning was spot on.
คือตัวครับผม ไปฮะ
Neymar is offering an apologetic gesture of sorts.
โมดิครับผม ชิ่งมาฮะ
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
ขึ้นไป ไปแล้วครับ ผมเนมาฮะ เนมา เนมา ไปครับผมคาลอสเปิดมาแล้ว คันโตนาเรียบร้อยครับผมก่อนจบครึ่งสองนะฮะสามประตูต่อศูนย์ครับ
Diag. With that, he takes home the match ball.
ผมคันโต นาแฮตท ริกครับผมอู้หูยผมรอจังหวะนี้มานานแล้วครับผมและอย่าบอกว่า
Utterly unsophisticated, but stuck away with
เขากดออกนะฮะทุกคน
unashamed certainty.
และ จังหวะนี้ยัง
Oh, it's a fantastic assist as well, Peter.
ไงครับผม เขากดออก
Delivered at pace, the diversion, that's all that was needed.
หรือไม่ครับผม ออกไม่ออกฮะ และจังหวะนี้เขากดออกให้ผมนะครับผมยูวอนไปดีฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ E.Cantona นะครับผมใครคิดว่ามันแบก rank ผมได้กดหนึ่งใครคิดว่าแบก rank ไม่ได้กดสองนะครับผมใครสุ่มได้ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมผม หนึ่งพัน ทองแตกนะฮะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับและที่สำคัญครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย